สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับไจแอนท์ร็อคพี่น้อง อ่ะ พาไปดูรถขุดยักษ์หน่อย Liugong พี่น้อง ไม่ใช่ลองกอง Liugong 952 e-HD ครับ โอ้ ยักษ์ใหญ่จากแดนแผ่นดินใหญ่ <laughs> สุดอีหลีพี่น้อง โอ้ ฮึบ ชมกันใกล้ๆ เลย โอ้ ขนาด 52 ตันพี่น้อง โอ้ย ฟันจะหมดแล้วเนี่ย 2.6 คิวครับ ใช้เครื่องคัมมินส์ 6 สูบ อ๋อ 270 ไปแล้วครับ ว้า เล่นของแข็งให้ดู โอ้ ขนาด 52 ตันครับ ไจแอนท์ร็อคจัดให้ เมื่อกี้นี่คือโคตรๆ เลย ห้าฟันเนี่ย 2.6 คิวครับ QSM 11 ครับ คัมมิน น่าจะ K3V ครับ อันนี้ริปเปอร์เจาะไปแล้ว <laughs> ริปเปอร์เจาะไปแล้วครับนะ แล้วก็ให้ Liugong 952 e-HD มาตักครับ ชั่วโมงบินยังไม่เยอะครับ ประมาณ 2,500 ยักษ์ใหญ่จากแดนมังกร เอ๊ะ 2.6 คิวนะครับ ถือว่าหาชมยาก โอ้ ลมแรงครับ แท็ก 60 เซนนะ โรลเลอร์ 9 แคเรีย 2 360 ตั้งรับ ควันออกเลยพี่น้อง 175 พลังม้าครับ โอ้ ไฟปิ้งมีครับให้พร้อม แล้วก็ เอา กระบอกสีดำครับ สำหรับไฮดรอลิก โอ้ สนใจครับดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck Liugong 952 e-HD โอ้ อากาศร้อนครับพี่น้อง โอ้ ไอซะด้วย ดูคันใหญ่ครับนะ ใหญ่จริงๆ แท็กแค่ 60 ครับนะ ของแท้ ของแท้ อยากติดเครื่องเลย สุดอีหลี ลงมา อ่ะ โอ้ หินจะหมดแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปทางโน้น สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ร็อกครับ ร็อก ร็อก 24 ตั้งรับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ